สวัสดีครับ พบกับเรากรมเจ้าท่าเพื่อประชาชนนะครับดำเนินงานโดยสำนักงานพัฒนาและบำรุงรักษาทางน้ำที่สี่ครับ ขณะนี้เราอยู่ที่ พื้นที่ปฏิบัติงานขุดลอกร่องน้ำหาดปอตำบลรัตภูมิ อำเภอควนเนียง จังหวัดสงขลาครับ ซึ่งผู้ที่อยู่กับกับผมณขณะนี้คือนายบุญควรอิสโลหรือว่าพี่ควรนะครับ ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าหน่วยปฏิบัติงานขุดลอกร่องน้ำหาดปอครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ครับ อยากทราบความเป็นมาของโครงการครับ
ครับเอ่อร่องน้ำหาดปอเอ่อเรื่องจากอ่า อ่าอบต อ่ารัตภูมิได้ทำเรื่องขอมายังสำนักงานพัฒนาและบำรุงรักษาทางน้ำที่สี่ ซึ่งทางแผนของสำนักงานเราได้จัดเข้าไปในปีหกห้า ซึ่งชาวบ้านประชาชนเดือดร้อนเรือไม่สามารถเข้าออกได้ กระทั่งสัตว์น้ำ มีผลมีผลกับสัตว์น้ำที่หามาได้ต้องรอน้ำขึ้นน้ำลง ถึงตอนนี้ก็ทางแผนได้จัดให้ทำการขุดลอกในปีหกห้าขณะนี้ได้ทำการขุดลอกอยู่ครับ
ครับ โครงการขุดลอกดำเนินการอย่างไรบ้างครับพี่
โครงการขุดลอกของร่องน้ำหาดปอซึ่งมีระยะเวลาดำเนินการเจ็ดสิบห้าวัน เราเปิดหน่วยเมื่อวันที่ยี่สิบห้าเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้าถึงวันที่แปดกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้าระยะทางที่ดำเนินการขุดลอกประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบเมตร เนื้อดิน <coughs> สี่หมื่นสี่พัน สามร้อยแปดจุดเจ็ดห้าศูนย์ ลูกบาศก์เมตร ตอนนี้ก็ อยู่ระหว่างการขุดลอก ครึ่งครึ่งทางแล้วครับ แล้วก็คาดว่าจะแล้วเสร็จตามแผนงานครับ
ครับอ่าใช้ใช้เครื่องจักรอะไรครับ
เอ่อตอนนี้ทางหน่วยได้นำเครื่องจักรเรือเจ้าท่าขอสี่หนึ่งและเรือเจ้าท่าสองสี่หนึ่งมาปฏิบัติงานในการขุดลอกครับผม
ครับ เป็นเป็นเรือขุดประเภทหัวสว่านเนาะ
ครับผมเรือขุดประเภทหัวสว่านครับ
ครับอ่าประโยชน์ของโครงการที่คาดว่าจะได้รับครับ
ประโยชน์ของโครงการคาดว่า ประชาชนในพื้นที่ชาวบ้านที่ นำเรือเข้าออกสามารถเดินเรือได้สะดวกในการไปหาสัตว์น้ำ ในทะเลซึ่งไม่ต้องรอน้ำขึ้นน้ำลงและสัตว์น้ำที่หามาได้ก็จะไม่เกิดการเสียหายครับ ได้นำไปขายอุปโภคบริโภคได้ท่วงทันเวลาครับ
ครับผม อ่าปัญหาอุปสรรคครับในการขุดลอกมีมีบ้างไหมครับพี่
ปัญหาอุปสรรคของหน่วย หาดปอก็เศษอวนซึ่งมีปัญหาอยู่ ก็ชาวบ้านก็ ทิ้งเศษอวนเศษขยะ เครื่องมือการประมงก็มีเยอะก็ ไม้ครับไม้เอาไปทำซัง มันเป็นอุปสรรคในการขุดลอกเข้าไปในปั๊มหัวขุดติดหัวขุดมันเสียเวลาในการขุดลอกต้องปลดเศษพวกนี้ออกก่อนงั้นปั๊มมันจะไม่ทำงานครับ
ครับแล้วขยะที่ได้เอาใส่ถุงดำเอาไปทิ้งบนฝั่งไหม
ใส่ถุงดำเอาเอาขึ้นขึ้นฝั่งครับขึ้น
เอาขึ้นฝั่งเนาะ
ครับผม
ครับผมครับอยากให้พี่ช่วยรณรงค์เรื่องขยะหน่อยครับ
ครับเรื่องขยะนี้เดี๋ยวหลังจากการขุดลอก เราจะทำประชาสัมพันธ์ ระหว่างไอ้เนี่ยครับหลังการขุดลอก
ระหว่างขุดลอก ครับ
หลังการขุดลอกนี้
ครับ
เราจะจัดเวทีครับตอนนี้โควิดมันมันมันซาลงแล้ว
ครับ
ผมได้ คุยประสานงานกับผู้นำท้องถิ่นแล้วว่าหลังจากขุดลอกเราจะจัดเวทีคุยกับชาวบ้านแล้วเราจะรณรงค์เรื่องขยะอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ซึ่งไม่ซึ่งจะไม่ให้ชาวบ้านช่วยกันไม่ให้ทิ้งขยะลงในแม่น้ำทะเลครับ
ครับ ครับจะเห็นได้ว่าโครงการขุดลอกของกรมเจ้าท่านอกจากจะได้ประโยชน์ทางด้านช่วยในการสัญจรทางน้ำเพื่อให้เรือเข้าออก ไปประกอบอาชีพทางด้านประมงแล้วยังสามารถช่วยระบายน้ำได้อีกทางหนึ่งนะครับนอกจากนั้น ยังช่วยในการไหลเวียนของน้ำให้ดีขึ้นนะครับทำให้สัตว์น้ำสามารถมาอยู่อาศัยและก็สามารถวางไข่และเป็นแหล่งอนุบาล ของสัตว์น้ำได้นะครับ ซึ่งพื้นที่ที่จะได้รับผลประโยชน์จากการขุดลอกก็มีหลายประการนะครับนอกจากนี้แล้วก็ยังสามารถช่วยทำให้เศรษฐกิจนะครับ ในชุมชนดียิ่งขึ้นนะครับรายได้ของชาวบ้านก็ ดียิ่งขึ้นนะครับ คนในพื้นที่ก็สามารถที่จะนำไปพัฒนาทางด้านอื่นนะครับไม่ว่าจะส่งเสริมการท่องเที่ยววัฒนธรรมประเพณีต่างๆนะครับผมก็จะให้รายได้มีการหมุนเวียนนะครับ และที่สำคัญอีกประการหนึ่งนะครับปัญหาทางด้านสิ่งแวดล้อมครับก็อยากให้ทุกคนช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับโดยการไม่ทิ้งขยะลงในแม่น้ำลำคลองนะครับหรือว่าในสถานที่สาธารณะนะครับเพื่อความน่าอยู่ ของโลกใบนี้ด้วยนะครับ ทั้งนี้ทางกรมเจ้าท่ามีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่หน่วยงานต่างๆ ของทางภาครัฐหรือว่าภาคเอกชนนะครับ หรือว่าภาคประชาชนต้องการให้กรมเจ้าท่าช่วยแก้ไขปัญหาทางด้านทางน้ำนะครับ สามารถที่จะติดต่อมายังสำนักงานพัฒนาและบำรุงรักษาทางน้ำที่สี่กรมเจ้าท่าตามที่อยู่ที่ปรากฏด้านล่างได้เลยนะครับ ครับต้องขอขอบคุณพี่บุญควรอิสโลนะครับที่หัวหน้าหน่วยปฏิบัติงานขุดลอกที่มาให้ข้อมูลนะครับแล้วก็มาช่วยแก้ปัญหาให้กับชาวบ้านในพื้นที่นะครับให้ได้รับความสะดวกและปลอดภัยนะครับ สามารถที่จะประกอบอาชีพได้เพิ่มพูนความสุขให้กลับมากันอีกครั้งนะครับ ขอบคุณครับพี่
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ท่านสามารถติดตามรับชมพวกเราได้นะครับใน YouTube ที่ช่อง สบสี่ MD Master นะครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ด้วยจิตใจเปี่ยมรักยิ่งจริงใจ ด้วยไมตรีสามัคคีด้วยศรัทธา ด้วยรำลึกบุญคุณของกรมเจ้าท่า ด้วยชีวิตชีวาทำงานทุ่มเทกายใจ ด้วยจิตสำนึกถึงภาระหน้าที่ ด้วยเกียรติศักดิ์ศรีคุณความดีที่สั่งสมไว้ ด้วยปณิธานบริการเพื่อสุขปวงไทย คือจุดหมายยิ่งใหญ่คือพลังใจหล่อเลี้ยงชีวัน